Wet and Wild อี พี สี่ ทำไมน้องหมาถึงกิน Xylitol ไม่ได้ รู้ไหม Xylitol สารให้ความหวานแทนน้ำตาล ที่พบได้ในลูกอม หมากฝรั่ง น้ำอัดลม ยาสีฟัน และอาหารอื่นๆอีกมากมาย มีผลเสียรุนแรงต่อน้องหมานะ เพราะเมื่อน้องหมาได้รับ Xylitol เข้าไป เพียง สามสิบ นาทีหลังการกิน ฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในกระแสเลือด ทำให้น้องหมาเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดลดลงอย่างฉับพลัน และในรายที่รับ Xylitol เข้าไปในปริมาณมาก ก็จะทำให้เป็นพิษต่อตับและเกิดภาวะตับวายได้ อาการที่พบถ้าได้รับไปในปริมาณไม่มาก หลังกินเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง ก็จะเริ่มมีอาการอาเจียน น้ำตาลตก อ่อนแรง เดินเซ และชักเกร็งได้ แต่ถ้าได้รับเข้าไปในปริมาณมาก น้ำตาลในกระแสเลือดตกลงอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้เกิดภาวะตับวายฉับพลัน อาการที่แสดงออกมาก็จะเริ่มมีความรุนแรงมากขึ้น ก็จะเป็นอาการที่บ่งชี้ของภาวะตับวาย เช่น ตัวเหลือง เป็นต้น